เป็นดีนอกบ้าน สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศนอกบ้านค่ะพี่น้องเอ้ย ส่วนจะได้กินแสงเสียหมดอะ ก็ได้อีหยัง ได้ข้าวปุ้นซาวค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นซาวกุ้งลวกค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นซาว ซาว กระดาษซาวก่อน ไอ้เอากระดาษทิชชู่ให้แม่หน่อยลูก ลืมอีกแล้ว ลืมหน้าลืมหลัง กระดาษทิชชู่หน่อยค่ะลูก แซ่บเหมือนกันได้จ้ะเด้อ ผักลวกหลายๆ จั่งแซ่บ ข้าวปุ้นซาวเว้ย โอ้ย ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย แสงก็จะหายหมดสิ เสียงสิดังได้จากข้างนอกบ้าน มาโลดบัด แซ่บๆ ปุ้นซาว ปุ้นซาว ผักข่อยนี่นะ เขาแต่ผักบุ้งเด้อค่ะพี่น้อง ผักบุ้งลวก ขอบคุณค่ะ แคบหมูค่ะพี่น้อง แซ่บ แคบหมู กากหมู กากหมูติดมัน โอ้ นะ ใหญ่เลย มาเด้อบัด <laughs> ขออภัยถ้าแสงไม่สวย ค่ำก่อนพอดี แซ่บ ทำยังไงจังแซ่บ แซ่บ เป็นดีนอกบ้าน ไปฟังผลจังหมด เราจะเอาไฟออกมา บ่ฮอด ฟัก ครับ บุ้งมันต้นยาว ดูสิจ้ะ ต่อแล้ว ยุงเริ่มออกแล้ว ขอบคุณค่ะ ยุงมา หมดแล้ว คำ แสงหาย ข้าวปุ้นจ้า เอามาเด้อ โอ้ย เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิป พี่น้องเอิ้นใส่ พี่น้องเอิ้นใส่ เอาคือคำไว้จ้ะ หมด ใครจะนอนเว้น มันตื่น สาวไม่คลิปผม มืด ยุงค่ะ ยุงค่ะ ไก่ป่า ปลาข้าวหมึก ข้าวหมึก ยุง ขออภัย ออกมาบ่ทันแสง